หาตำรวจเหรอ เก่งจริงก็มาดิ
ว้าว คือวันนี้กระเป๋าฉันหายไปไหน ไม่รู้ ลองหรือเปล่าครับ ลองดิ จะรออะไร เราต้องเข้าไปประตูนั้น โอเค เปิดประตูแล้ว ทำไม เฮ้ย ใครเข้ามานั่นน่ะ
พวกฉันเอง จำไม่ได้เหรอ
วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ หรือว่าเขาจะเอากระเป๋าฉันไปแล้ว เฮ้ย แบบนั้นมันรับไม่ได้ รับไม่ได้
เก่งจริงก็เข้ามาดิ เฮ้ย จื้อเยอะ เออ ช่วยด้วย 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 บอกว่าเก่งจริงก็เข้ามาดิ ไม่กล้า